โอเคโอเค มาแล้ว ยังไง โอ้โห combo คู่ครับ240 บาท โอ้โหก็เป็น30นี่ได้เยอะมากเลยนะ240 บาทเนี่ย75เปิดขึ้นมาจะโอ้โห850สุดยอดครับ free spin ไม่เกลือครับเขาเรียก free spin พลิกโลกครับผม ได้ big win มา850 บาทครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรลอกเลียนแบบ และควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Pung Channel อีกเช่นเคยครับผม กับผมสุดปังนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมสล็อตโรม่านะฮะ
Okay.
โอเค วันนี้ผมจะมา bet ที่ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็ 30 กันไปเลยเนาะ จากทุน 300 นะครับผม
Okay.
ไป ต้องบอกก่อนนะครับ ตานี้เราเกมนี้เราจะ bet กันที่ 30 เนาะแล้วกด auto นะครับ เป็น auto turbo ด้วย 10 ครั้ง เริ่มกันที่ 10% ของเงินทุนนะครับผม โอเค มาดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น 60 75 ก็ว่าไปครับ ก็ตามแต่สถานการณ์ครับ เดี๋ยวผม
Okay.
พาทุกท่านไปดูกันนะครับ โอเค combo แรกมา 70 ครับผม โอเค เปิดหัวได้ดีฮะ ต่อมาเลย combo 2 20 บาท <laughs> โอเคครับ มาต่อดาบ อ๋อขวาน 20 บาท combo 3 มี free spin ไหม องุ่นนิดเดียวฮะ โอเคครับ ไม่เป็นไร ไปเรื่อยครับ แค่นี้ก็ยังดีอยู่ฮะ เกินทุนไป 20 บาทครับผม กับ bet ที่ 30 นะครับ โอเค 80 บาทมาแล้วฮะ สุดยอด
Yeah.
ครับแจกกันมาต่อเลย combo 2 ผมว่าติด free spin ไหมเนี่ยไม่มา เฮ้ย มา มีวายโอเคครับ combo 3 มา มี free spin ไหมมีแน่นอนนะ เรียบร้อยครับ combo 40 บาท free spin มาแล้ว ตอนนี้ win ไป 140 บาทกับ bet ที่ 30 นะครับ ไปต่อที่ free spin กันนะ โอเค free spin จะยังไงจะเกลือหรือเปล่าฮะ ไปกด โอเคครับผม ทาง 20 บาทมา โอ้องุ่นเข้าครับผม ต่อไป spin ครั้งต่อไปฮะ ยังไงโหหมุนนานเลยลุ้นเลย โอเค ไม่มา โอ้ดัดก็โฉบจริง ครับผมองุ่นเข้าครับ อ๋อ combo แรกมาใน free spin นะฮะ โอเคเราต้องบอกก่อนนะว่า เราจะกด auto ตลอดนะครับ เราจะกดเองเลย auto อย่างเดียวนะ แต่ว่าอย่าสังเกตดูว่าผมจะ auto ไปที่100 กว่าๆฮะ140 130บ้าง โอ้โห combo นี้180สุดยอดฮะ ถูกใจจริงๆ ก็ต่อนะ ผมก็ไปที่100 กว่าๆเป็นเทคนิคนะ เป็นเทคนิคของผมเองด้วย ว่ากด bet ไปสูงไอ้กด auto ไปสูงๆนะครับ ไม่รู้ทำไมฮะมันเข้าดีมากเลยฮะ เพื่อนก็ลองปรับใช้ดูครับผม โอเค free spin เมื่อกี้ได้มา 460 บาทครับ สุดยอดไปเลยฮะ โอ้ โอเคก็ขอให้เพื่อนๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผม โอเคมาต่อเลย โบนัสไม่เข้านิดเดียวฮะ โอเคมาแล้วยังไงโอ้โห combo คู่ฮะ240 บาทโอ้โหก็เป็น30นี่ได้เยอะมากเลยนะ240 บาทเนี่ยโอเคครับขวานเข้า40 บาทต่อ combo 2โอ้โหทำไมมันดีอย่างงี้ครับผม ไปต่อเลย โอเค ตอนนี้มี ทุนไป720 บาทแล้วนะครับผมบวก win อีก290 บาทแล้วก็ถือว่า ได้อยู่ครับได้อยู่ตอนนี้980แล้ว ครับผมก็ย้ำนะครับว่าเป็นแค่แนวทางนะครับได้เสียเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องที่เรามาแชร์กันนะครับผมจะลองอะไรก็ระมัดระวังกันด้วยครับเพื่อนๆครับ เราไปปรับใช้กันครับจะพังหรือจะปังครับมาดูกันเลย
Okay.
ครับผม ต่อไปโอ้ย combo 2ครับ20 บาทจะมี free spin หรือเปล่าครับไม่มีอีกแล้ว โอเคครับผมเพื่อนๆก็ ติดตามกันด้วยครับผมจะเอาเทคนิคดีๆมาให้ดูกันนะ เพื่อนๆอยากให้เรา จัดเทคนิคแบบไหนอะไรยังไงพิมพ์มาได้เลยช่องคอมเมนต์ครับผมโอเคงุนต่อฮะเข้ามา combo 20 บาท เดี๋ยวเราก็อีกหนึ่ง spin นะเราจะปรับ bet แล้ว
Okay.
โอเคครับเรา stop ไปก่อน ปรับ bet เป็น60 บาทแล้วกันนะ ขึ้นไปเลยเท่าตัวนะครับผม ก็สถานการณ์ค่อนข้างดีนะ การปรับ bet ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยใช่ไม่ใช่ตามสูตรเป๊ะๆนะเราต้องดู ให้ด้วยแล้วว่าเป็นยังไงครับเนี่ยสังเกตว่าผมจะขึ้น bet ไปขึ้น auto ไปหลายๆ ครั้งนะเป็นร้อย up เนาะผมแนะนำเนาะ เข้าดีมากเลยครับ
Okay.
นี่40 บาทครับช่วงเวลาแล้วตอนนี้ ก็ดึกอีกเช่นเคยครับผมชอบเล่นเวลาดึก ก็ประมาณตอนนี้ 1:20แล้ว ก็ช่วงเวลาเดิมๆโอ้โหโบนัส นิดเดียวครับผม อะไรครับเนี่ยโบนัสจะเข้าหรือเปล่าครับวันนี้ ไปกันต่อครับ ไปตอนนี้เรา ผมจะ auto ไป5ครั้งนะครับผมจะ5ครั้งแล้วก็หยุดนะสำหรับ bet ที่60นะครับผม ก็ดูสถานการณ์ก่อนนะ
Okay.
ว่าจะเพิ่ม bet หรือว่าลด bet หรือยังไงนะ ก็ตอนนี้โอ้มันเริ่มลงแล้วครับผม60 บาทเนาะ bet ที่60ตอนนี้มีเงินทุนอยู่750 บาทครับผม ยังไงต่อฮะโอ้ไม่เข้าเลยเริ่มไม่ดีแล้วผมขออนุญาตออกเข้าใหม่นะ
Okay.
ก็เป็น step ครับเต็มเหมือนเดิมฮะถ้าอะไรไม่ค่อยดีก็ไปเลยฮะออกเข้าใหม่อาจจะช่วยได้ครับผมเพิ่ม bet ไปเลยที่75ครับแล้วก็อย่าลืมว่า auto ผมเกือบมือล้วนนะครับผมขึ้นไปเลย150ครับ อย่าลืม150โอเค auto ไป150แต่ผมจะ bet แค่5ครั้งแล้วสำหรับ bet ที่75มาดูกันเป็นไงครับโอ้เข้าเรียบร้อยครับ combo 2มาต่อเลยโอ้ อะไรนะครับเนี่ย กดทีเดียวมาเลยฮะ ออกเข้าใหม่แป๊บเดียว ไปครับผม ยาวๆไป จะมี free spin ไหม มีฮะผม แจกันเข้ามา25โอเคครับ มีต่อไหมโอ้โหองุ่นเข้า โอ้โห combo คู่ครับผม75 บาท free spin 5 ครั้งครับ มีต่อไหมฮะ โอ้ย ได้ free spin มา10ครับผม โอ้โอเคครับ ดีมากแล้ว win ไป350นะครับ กับเงินทุนอีก675 บาท กับ bet ที่75ครับ ไปต่อที่ free spin ครับผม free spin ได้10 free spin นะฮะ ก็ฝากเพื่อนด้วยครับ ดูเป็น แนวทางนะครับ ได้เสียเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เอามาแชร์กัน เพื่อนจะปรับใช้ยังไงก็ได้นะครับ ปรับตามเงินทุนของเพื่อนเลยแล้วกันครับ ก็
Okay.
แนะนำเนาะ กด auto ไปมากกว่า100นะครับผม แล้วก็ bet ขึ้นดูตามสถานการณ์นะครับ แต่ส่วนใหญ่แนวโน้มมันต้องขึ้นนะครับผม เพราะว่าบางทีแตกที่ bet น้อยๆมันก็ไม่ได้อะไรครับผม อย่างเงี้ยปรับ
Okay.
bet ได้พอดีพอดีฮะ75เปิดขึ้นมาจะโอ้โห850สุดยอดครับ free spin ไม่เกลือครับเขาเรียก free spin พลิกโลกครับผม ได้ big win มา850 บาทครับผม โอเคไปกันต่อเลย จะเป็นไงฮะ โอ้ยไม่เคยหยุดฮะ50 บาทมาต่อตอนนี้ win ไปที่1,375แล้วครับ ไม่ธรรมดาครับสูตรนี้ โอเคครับเทคนิคนี้ฮะ ไปไป ยาวๆไปฮะ มี free spin เหลือ3ครั้งครับผม โอ้โห ได้มาอีก350 บาท โอ้โห win ไปแล้ว มากมายฮะ โอ้โห bet ที่75นะฮะโอ้โหเสียใจมากเลยถ้า bet ขึ้นไป150เนาะ ไปกันเรื่อยเลยฮะ โอเคครับผม ก็ฝากทุกคนนะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม ให้ผมนี่แหละ <laughs> สวัสดีฮะ โอเค free spin หมดแล้ว โอ้โห free spin พลิกโลกครับผม 1,850 บาทครับ ถือว่าไม่เกลือแน่นอนครับผม ขออนุญาตหยุดเลยแล้วกันฮะ ก็
Okay.
ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย กดติดตามด้วยครับผม คอมเมนต์มาได้เลย อยากให้เราแชร์สูตรดีๆแบบไหน หรือว่าเพื่อนๆมีอะไรมาแชร์เรานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับผม มีอะไรดีๆเดี๋ยวเรามาฝากครับ สวัสดีครับ